สวัสดีครับผมไกด์บอลทริปนี้ผมพานักท่องเที่ยว2ท่านมาเที่ยวที่จังหวัดลำปาง เราจะนั่งรถม้าชมเมือง จากนั้นเราจะตระเวนเที่ยววัดสำคัญในจังหวัดลำปางกันครับ รถม้าจะมี2ราคาครับ คือ300 บาทได้30 นาที กับ400 บาทได้40 นาที สามารถนั่งได้ไม่เกิน4คนครับ ประเดิมวัดแรกกันที่วัดเจดีย์ซาว หรือชื่อเต็มว่าวัดพระเจดีย์ซาวหลัง จุดเด่นของวัดนี้มีตามชื่อเลยครับ คือเป็นวัดที่มีเจดีย์มากถึง 20 องค์ คำว่าซาวภาษาเหนือแปลว่า 20 นั่นเองครับ โดยผมได้ให้นักท่องเที่ยวเดินนับเจดีย์ว่าจะได้ครบ 20 องค์ไหม ผลสรุปก็คือ
20
ครับ
20ค่ะ
จากนั้นเรามาสักการะพระธาตุศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดพระแก้วดอนเต้า มาต่อกันที่วัดศรีรองเมือง สำหรับใครที่เป็นสายตามรอยละครจะรู้จักกันดี เนื่องจากวัดนี้ได้ถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำละครหลายเรื่อง มีเทพทันใจองค์พระศักดิ์สิทธิ์ของพม่าให้ได้บูชาขอพร และยังมีเวทกุฏิส้วมพระสงฆ์โบราณที่หลงเหลือเพียงแห่งเดียว เรามากันที่สุสานไตรลักษณ์ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่เกษมเขมโก เกจิผู้มีสรีระสังขารไม่เน่าเปื่อย มีผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธามาสักการะท่านกันอย่างเนืองแน่นทุกวันครับ พาเดินขึ้นดอยมาปิดท้ายวัดสุดท้ายกันที่นี่ครับ วัดพระธาตุดอยพระฌาน พานักท่องเที่ยวสักการะพระประธานในพระวิหาร สักการะพระธาตุเจดีย์ จากนั้นก็มาถึงจุดไฮไลท์นั่นก็คือพระใหญ่ไดบุตสึ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของการพานักท่องเที่ยวเที่ยวในจังหวัดลำปาง ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ